โอ้
หลังนี้เขาว่าไงนะเขาจะเอาต้นตาลใช่ไหม
ต้นตาล
กี่ต้น
เอา3ต้นแต่วันนี้แถมเป็น4ต้น
เออจัดให้เลยนะ
จัดให้
<laughs>
สุดยอดเลย
โอ้
มันไม่ได้หาง่ายๆนะ
โหดูแต่ละต้นนี้สวยๆนะ
ต้น
สวยๆได้ข่าวว่าได้แผลนะเรา
ได้ขวบอ่ะได้ขวบ โอ้โหสุดยอดอยู่ที่เท้า
ขอดู
หายแล้วล่ะ
เออ
นี่ไงนี่ดู
เขาเรียกว่านักรบมันต้องมีบาดแผลกันบ้าง
ทุกคนวันนี้ได้ทุกคนเพราะว่าก้านตาลเนี่ยบอกหนูๆน้องๆด้วยนะท่านชมเนี่ย มันคมนะครับเนี่ยตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยคมมากเลยเนี่ย
เรียบร้อยโดนไปจึกจึกจึกเลยใช่ไหม
โอ้โหบาดแฟบเลยผมยังไม่โกนเลย
ก็เรารับปากก็วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูอีกรอบหนึ่ง
ก็ขอบคุณคุณพี่นะที่จับจองเป็นเจ้าของ แล้วก็อ่ะเราก็ทำให้เต็มที่อ่ะต้นตาลแล้วก็มาถึงแล้วเดี๋ยวลงให้ปลูกให้ยอดขนาดไหนดำหมดแล้วเนี่ยตัว
มันไม่ทันแล้วมันดำมาก่อนหน้านั้นแล้ว
อ๋อดำ
มาเดี๋ยวช่วยยก
วางล่างเหรอ เอาลงล่างเดี๋ยวหน้าแรงหน้าแดงแรงไม่ออกนะเป็นไง โอ้
เอา
เป็นไงหลัง
เอาใจ
แต่ละต้น
เออแต่ละต้นเกือบไม่ถึงนะเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้คนหันหน้านี่คนหันหน้านี่
อ้าว เอายังไง
เอาฟังนู้นก็ได้ จะไปไงอะไร
จับต้นไป จับต้นไป
หาคนละฝั่งเลย
ต้นจับต้น คนหนึ่ง จับไม่รู้ว่าจับไปที่ไหนก็ได้เอา
หน้ามืดเลย <laughs> หน้ามืดเวียนเวียน
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเยอะ หมาต้นนั้นเกือบไม่ถึงนะขาสั่นเลยอะ เฮีย ใช่
อ่ะฝากแปลงอื่นๆด้วยเนาะ
จ้ะ
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตาม289 Lady Channel ให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขความเจริญทุกๆด้านไม่เจ็บไม่ป่วยร่ำรวยร่ำรวย
แอนเดอร์ซินจ่ายกี่บาทวะเนี่ยแผลนึง
ยังไม่จ่ายเลยแอนเดอร์ซินเบิกก็ไม่ได้